กราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้นำเอาเหรียญนะครับเหรียญรอสี่นะครับเหรียญรอสี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับแต่ด้านหลังจะเป็น แบบนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญสมัยรอสี่ ผมก็ไม่เก่งแล้วเพราะผมมีแบบนี้มีสองเหรียญนะครับนี่เหลี่ยมข้างครับยังสมบูรณ์นะครับ เพราะเหรียญนี่ไม่ได้เก็บไว้ดีเก็บรักษาไว้ดีไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับเก็บรักษาไว้อย่างเดียวเก็บไว้สมบูรณ์มากครับ สวยงดงามถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ศูนย์เก้าสี่นะครับติดต่อหลังไมค์ศูนย์เก้าสี่หกสองศูนย์สี่สี่เจ็ดหนึ่งนะครับติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับ ก็ผมก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ผมก็เกิดมา เห็นก็จำไม่ได้ครับเพราะมัน สร้างเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสาม ครับ สองพันสี่ร้อยสาม สองพันสี่ร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยห้า นะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นแรกนะครับเหรียญไอ้ที่สร้างออกมาเหรียญแบบนี้นะครับ ได้สนใจก็อย่าลืมนะครับหลังไมค์ได้เลยศูนย์เก้าสี่ หกสองศูนย์ สี่สี่เจ็ดหนึ่งนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ